สวัสดีครับ ผมได้ เอ เค คาร์ นะครับผม เรามาจากสำนักงานใหญ่สาขาบ่อหินนะครับผม วันนี้เรามากับ Mitsubishi Triton หน้าใหม่นะครับผม สองจุดห้า GLX นะครับ ปี สองพันสิบเก้า แท้ เดี๋ยวมีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับผม นี่นะครับจะออกแบบ มาเป็นรูปทรงบึกบึนนะครับทำให้ดูสปอร์ตนะครับโฉบเฉี่ยวเนาะนะครับผมตามมาด้วยนะครับเลนไฟหน้าของเขานะครับจะมาเป็นเลนไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม ออกแบบดีไซน์ ไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวนะครับสวยงามเลยนะครับผมอ่าแล้วจะมีตัวกระจังหน้านะครับตัดด้วยตัวโครเมียมแบบนี้นะครับผมซึ่งทำให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับผมรับรองนะครับตัวนี้ถอดพิมพ์นิยมมาจากปาจิโร่นั่นเองนะครับผมนะ มาดูในส่วนด้านข้างของตัวรถนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับที่ผมสัมผัสอยู่นะครับจะเป็นเส้น ของซุ้มล้อนะครับเป็นซุ้มโป่งจากโรงงานนะครับ ซึ่งมีมาให้แล้วนะครับผมดึงออกยื่นออกมาจากตัวรถนิดนึงทำให้รถดูบึกบึนนะฮะมาพร้อมกับล้อแม็กอลอยนะครับขอบสิบหกโรงงานนะครับดูนะครับหน้าตาล้อแม็กการออกแบบของเขาสวยเลยแข็งแกร่งทนทานแน่นอนครับผม นะครับผมในส่วนของที่ท่านผู้ชมดูอยู่ตอนนี้นะครับเป็นกระจกมองข้างนะครับผมของเขามาพร้อมกับระบบพับไฟฟ้านะครับกางไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับมาพร้อมกับฝาครอบโครเมียมนะครับนี่สวยแบบนี้นะครับแล้วก็มีปลายกระจกจะมีไฟเลี้ยวติดมาด้วยนะครับผมจากโรงงานเลยสวยมากนะครับผม ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับผมนะที่เห็นอยู่นะครับก็จะมีไฟท้ายนะครับไฟท้ายออกแบบมาแอบแอบคล้ายกับท้ายปาเจโร่นะครับซึ่งจะเป็นไฟเบรกแนวตั้งนะครับผมอ่าด้านท้ายนะครับตรงนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับติดตั้งจากโรงงานนะครับผมอ่าทีนี้มาดูตรงกันชนนะครับผมกันชนทรงห้างนะครับออกจากโรงงานติดศูนย์มาเลยนะครับผม ซึ่งจะเป็นสี two-tone นะครับผมตัวนี้จะออกเทาเมทัลลิกนะครับผมตัดด้วยสีดำเนาะตัวนี้ก็ติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับรับรอง แข็งแกร่งทนทานแน่นอนครับ ในส่วนของกระบะท้ายนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูตัวแม็กไลเนอร์กันนะครับว่ารถคันนี้มีการใช้งานมากน้อยแค่ไหนเนาะนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม แม็กไลเนอร์เดิมโรงงานนะครับจะต้องมีโลโก้ Mitsubishi แบบนี้นะครับ การใช้งานนะครับให้ลูกค้าสังเกตจากริ้วรอยนะครับการขนของนะครับต่างๆนะครับ จากคันนี้นะครับริ้วรอยมีนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ผ่านการใช้งานหนักมาแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะ move มาด้านข้างนะครับมาดูเปลือกกระบะท้ายกัน ให้ดูเม็ดอาร์คนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับลูกค้าจะมีเม็ดกลมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับบ่งบอกได้ถึงว่า เปลือกแท้แน่นอนนะครับไม่มี ชนนะครับผมอ่าทั้งซ้ายและขวานะครับผมจะต้องเหมือนกันนะครับผม จะมีจุดเหมือนกันเลยนะครับผม เป็นการการันตีว่าเขาไม่เคยการผ่านการทำสีอะไรต่างๆมานะครับผมรวมไปถึงฝากระบะท้ายด้านล่างนะครับให้ลูกค้าสังเกตดู เรื่องเส้นนะครับเส้นตรงนี้นะครับเป็นเส้นเดิมโรงงานนะครับเขาจะเดินตรงสวยแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนของหัวน็อตด้วยนะครับหัวน็อตยึดตรงนี้เนาะ มีถลอกตามการใช้งานบ้างนะครับแต่ไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับอันนี้ไม่มีขยับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับผมนะสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผมมา มาดูกันเลย นะครับผมตรงนี้นะครับผมที่ลูกค้ากำลังดูอยู่นะครับเป็นหน้าตาเครื่องยนต์ของเขานะครับซึ่งเป็นขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับผม ดี ไอ ดี Common Rail นะครับมาพร้อมกับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้านะครับสองร้อยสี่สิบแรงบิดนิวตันนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะแนะนำนะครับวิธีดูรถมือสองที่ถูกต้องนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นคานหน้าด้านขวาเนาะให้สังเกตดูเม็ดอาร์คนะครับทั้งสองด้านนะครับผมจะต้อง เดิมแบบนี้กลมสวยแบบนี้นะครับจุดที่สองนะครับเราจะมาดู น็อต ฝากระโปรงแก้มนะครับตรงนี้นะฮะจะต้องไม่มีขยับนะครับหัวน็อตต้องคมแบบนี้นะครับผม จุดที่สามนะครับ ให้ลูกค้าดูหัวน็อตตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญนะครับเป็นหัวน็อตฝากระโปรงนะครับต้องไม่ขยับนะครับสีต้องไม่ดิฟกันกับฝากระโปรงนะครับผม ตรงนี้ต้องไม่มีขยับนะครับ สันเหลี่ยมคมต้องชัดแบบนี้นะครับผม ต่อมาจุดที่สี่นะครับผมจะเป็นในส่วนของเส้นฝากระโปรงนะครับเส้นฝากระโปรงตรงนี้จะเดินอยู่รอบฝากระโปรงเลยนะครับเราสามารถใช้มือนะครับ ไล่ดูอย่างนี้ได้เลยนะครับเส้นฝากระโปรงหน้าจะต้องไม่มีจิกนะฮะลูกค้า เวลาเราดูเนาะเราต้องดูให้เส้นให้ครอบนะครับ นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับผมจะต้องเส้นเดินสวยแบบนี้นะครับ เวลาลูกค้าดูรถลูกค้าต้องดูทั้งสองฝั่งนะครับสองฝั่งจะต้องเหมือนกันนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์ค เส้นฝากระโปรงต่างๆนะครับผมจะต้องเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ เรื่องของสีแต้มโรงงานนะครับสีแต้มโรงงานบ่งบอกถึงการ ไม่ขยับนะครับเป็นสีแต้มจาก คิว ซี นะครับตั้งแต่การประกอบชิ้นส่วนผลิตของรถยนต์นะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับสีแต้มต้องอยู่ครบทุกจุดแบบนี้นะครับผมจุดสำคัญนะครับตามหัวน็อตเนาะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับเรามาดูอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นรีโมทนะครับเซ็นทรัลล็อกจากโรงงานนะครับ ไม่ใช่ตัวพับนะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับปุ่มเปิดกับล็อกนะครับซึ่งกระจกด้านข้างจะทำงานพับอัตโนมัติกางอัตโนมัติในตอนที่เราเปิดนะครับยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ อันนี้เราปลดล็อกรถนะครับนี่นะครับ ไอเทมนี้นะครับรับรองว้าวเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านใน นะครับผม ประตูเปิดออกกว้างแบบนี้นะครับผม Mega Cab นะตัวนี้จะเปิด cab ได้แบบนี้นะครับผม มาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับผม สไตล์ของเขาจะเรียบง่ายหรูหรานะครับผมจะออกโทนดำทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะนะครับ เบาะทั้งสองฝั่งนะครับ จะเป็นเบาะ two-tone นะครับ จะเป็นสีเทาตัดกับสีดำเป็นเบาะผ้านะครับผมเป็นเบาะผ้า ส่วนของหมอนนะครับ สามารถปรับระดับยกได้นะครับผมแล้วแต่ความสูงของ คนขับอีกทีนะครับผมนี่นะครับผมอ่า ในส่วนต่อไปนะครับผม นี่นะครับจะเป็นเรือนไมล์หน้าปัดของเขาเลยนะครับ ออกแบบมาให้เข็มนะครับเรืองแสงทั้งสองฝั่งนะครับผมเข็มเรือนไมล์นะครับ ที่ลูกค้าดูอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นเลขไมล์ที่เขาวิ่งอยู่ปัจจุบันนะครับ คือ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด กิโลนะครับ ทาง เอ เค Car ย้ำเสมอนะครับ ของเราขายเฉพาะไมล์แท้เท่านั้น ลูกค้าสามารถเช็คประวัติจากศูนย์บริการ Mitsubishi ได้ทั่วประเทศนั่นเองนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับผมจะเป็นพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเขาออกแบบมาเรียบง่ายนะครับ ดูสบายๆนะครับ พร้อมไปกับมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อควบคุมตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะครับ จาก Mitsubishi เลยนะครับผมหน้าตาของเขาก็จะมีในส่วนของ เอฟ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ซี ดี นะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับ ออปชันที่ให้มา ส่วนข้างล่างตรงนี้จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับผมพร้อมกับ power outlet หนึ่ง ช่องนะครับผม เพื่อชาร์จแบตได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟขอทางนะครับผม สวยงามเรียบหรูครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นหัวเกียร์นะครับ เกียร์จะเป็น ทั้งหมดจะเป็น ห้า สปีดนะครับผม ถ้ารวมทั้งเกียร์ถอยก็เป็น หก สปีดนะครับผมตัวนี้ นะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับผมของเขาก็จะมาพร้อมกับ Airbag สอง ลูกครับ ซึ่งจะมีในฝั่งของคนขับตรงพวงมาลัยหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างอีกหนึ่งลูกนะครับผม ส่วนตัวออปชันของกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพับไฟฟ้าเนาะ กดพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ รวมไปถึงด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกระจกนะครับ ตัวล็อกกระจกตัวนี้จะเป็นกระจกออโต้ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับผม กระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งครับผม ในส่วนกระบะแคบด้านหลังนะครับผมค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ ช่องห่างระหว่างขานะครับ จะพอดีนะครับ ไม่อึดอัดแน่นอนนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton Mega Cab สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ เราจะมีส่วนลดให้ลูกค้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททันที ยังไม่พอนะครับ ทาง เอ เค Car มีการันตี รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผม พร้อมกับแพ็กเกจดูแลฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศให้อีกด้วยนะครับผม ในส่วนของลูกค้าท่านใดที่สนใจตัว Mitsubishi Triton ตัวนี้นะครับ มีช่องทางให้ลูกค้าเลือกนะครับผมสามารถโทรเข้าเบอร์ส่วนตัวผมได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือลูกค้าจะติดต่อไปทาง ไลน์ แอดนะครับ หรือ Facebook ไอ จี Instagram นะครับผม พร้อมที่จะดูแลลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศครับผม แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ผมได้ เอ เค Car สวัสดีครับ